สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้นะครับ ผลงานทางออนไลน์นะครับ หนึ่งองค์เลยนะฮะ นี่ครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ กับรุ่นเป็นพระกิ่งเชียงรุ้งนะครับ ของหลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ นี่ครับ มูลค่าเล่นหาหลักพันนะฮะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ มีกริ่งนะครับ เขาเรียกกันว่าพระเชียงรุ้งนะครับ หรือพระกริ่งเชียงรุ้ง นี่ครับ หล่อแบบโบราณนะฮะ องค์นี้นะครับไปพบเจอที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ นี่ไกลเลยฮะโซนภาคเหนือนะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านเกิดหลวงปู่เมาคืนนะครับ ก็คืออำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ นี่ครับ แท้ดูง่ายนะฮะ แท้ดูง่ายนะครับ จะอุดกิ่งด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ แท้ดูง่าย เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ชมความงาม ชมพระแท้กันนะครับ ดูคาบเบ้าของเขานะครับ ครับ เห็นไหมครับ มีคราบเบ้า นี่ครับ จุดที่มี มีคราบเบ้าเยอะที่สุดก็คือช่วงบริเวณช่วง ช่วงตรงกลาง ตรง ตรงหน้าท้องของท่านนะครับ นะ เพราะว่าเป็นการหล่อแบบโบราณนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เขาเรียกว่า ลักษณะนิยม ต้องใช้คำว่าลักษณะนิยมนะครับ ก็คือว่าเศียรนะครับ เศียรแหลมนะ แล้วก็ซอกแขนทะลุนะครับ แล้วก็มีกิ่งนะครับ มีตะไบแต่งเป็น อ่า เขาเรียกว่าตะไบแต่งนี่นะครับ แบบนี้เป็นลักษณะนิยมนะครับที่ผู้นิยมชอบสะสมกันนะครับ นี่ครับ ซอกแขนทะลุนะครับ ปลายเศียรแหลม <coughs> นี่ครับ แล้วก็มีคราบ อ่า คราบเบ้า แท้ดูง่ายนะฮะ นี่ครับ ดูรอยตะไบ ตะไบก็ละ อ่า เขาเรียกว่าตะไบละเอียด เก็บงานได้สวยงามนะครับ ตะไบละเอียดเก็บงานได้สวยงาม มีกริ่งนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวดูรอยตะไบ เห็นไหมครับ รอยตะไบเก็บงานนี่ครับ แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ บางท่านบอกว่าอาจจะมองว่าเป็นพระหล่อที่เขาเรียกว่าหล่อมีผิวขรุขระแต่แท้แท้ดูง่ายครับ นี่ ยิ่งกริ่งเพราะๆแบบนี้นะครับ สบายเลยครับ เก็บสะสมได้สบายใจนะฮะ นะครับ นี่ครับ เป็นของหลวงปู่เมานะฮะ พระวิริโย วัดสี่เหลี่ยม จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านใดมีพระเครื่องสายจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพระเครื่องยอดนิยม และพระเครื่องอ่าสายอีสานนะครับ หรือพระเหมาหรือเศษเงินเศษทองนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ ยินดีรับซื้อและให้เช่านะครับ นี่ครับ มีท่านใดมีพระเครื่องดีๆนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะฮะหรือท่านใดชอบพระเครื่องสายนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ เล่นหาแบบมืออาชีพแน่นอนนะครับ มิ้นนางรองนะครับ หรือมิ้นหนองมนคนนางรองนะครับนะมีตัวตนจริงแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ